สวัสดียามเย็นๆครับ ท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ มาพบกันเช่นเคยวันนี้ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม 2564 นะครับพิกัด อยู่ที่บ้านทรง ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมการขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับกับพื้นที่8ไร่โดยรวม นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม พื้นที่การขุดสระนะครับ ซึ่ง เป็นบ่อ 2 in 1 นะครับ ลักษณะก็เป็นดินทรายนะครับค่อนข้างจะขุดยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม บ่อดินทรายนะครับที่ FC นะครับหลายคนหลายท่าน นะครับที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า ทำยังไงจะ เก็บน้ำ ได้นะครับสำหรับ พื้นที่เป็นดินทรายนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมกันเลยว่า นะครับ ต้องขุดนะครับ ลักษณะแบบไหนนะครับ ที่ให้เก็บน้ำ ได้ใช้ ประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่นะครับบ่อของเราก็จะเป็นลักษณะ 2 in 1 นะครับ ขุดชั้นแรกเสร็จนะครับก็จะลงไปขุด ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนั้นซึ่งเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวเป็นชั้นที่สามารถเก็บน้ำได้ดีนั่นเองนะครับ ดินทรายก็ นะครับ ถ้าเราขุดนะครับไม่มีเครือข่ายนะครับหรือว่า พื้นที่ข้างเคียงของเรานะครับหรือว่า เป็นสระเพื่อนบ้านนะครับ ของเรานะครับสามารถที่จะแห้งได้นะครับเพราะว่า พอหน้าแล้งนะครับ ทรายนะครับมันจะดูดน้ำออกนะครับเพราะว่าทรายมันแห้งเนาะ ถ้ามีเครือข่าย หลายๆบ่อนะครับก็ทำให้ น้ำนั้นอาจจะไม่แห้งได้ ถ้ากรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเราขุดลงไปชั้นดินเหนียวนะครับ ซึ่งน้ำนะครับ ความลึกทำให้น้ำคงทนนะครับ อย่างเช่นอุณหภูมิความเย็นนะครับทำให้น้ำลดการระเหยได้นะครับ ถ้าขุดตื้นนะครับ มันสามารถที่ว่าหน้าแล้งเนาะแดดมันร้อนนะครับแดดมันร้อนอาจจะส่องไปถึงพื้น นั่นคือความหมายทำให้น้ำ นั้นร้อนแล้วเกิดการระเหยนะครับเหมือนเราต้มน้ำในกาเนี่ยนะ ในหม้อในอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็ เกิดการระเหยออกนะครับ ถ้าลึกนะครับน้ำจะเย็นเนาะอยู่ใต้ดินเนี่ยนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นดิน ทรายอาจจะ ที่เห็นทั่วไปนะครับ ก็ไม่ค่อยจะ เก็บน้ำ นะครับเวลาที่ ช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าการขุดทั่วไปก็ ซึ่งความลึกไม่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะ เห็นที่ขุดทั่วไปนะครับ อย่างเช่นสระชาวบ้านเนาะจะขุด ประมาณ 2.50 เมตรถึง3 เมตรนะครับก็ว่าลึกสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามือแขนแมคโครก็เขาว่าสุดแขนแมคโครแล้วนะครับ ทางเราก็เลยได้เก็บข้อมูลมานะครับว่า หา ข้อมูลเหตุผลเป็นเพราะอะไรถึง น้ำในบ่อดินทรายถึงเก็บไม่อยู่นะครับเราก็เลยมา คิดค้นนะครับ ทำยังไงให้ บ่อน้ำที่ขุดไปแล้วเก็บน้ำได้นะครับก็ซึ่งนะครับ ชั้นดินเหนียวนั้นเป็นชั้นดินที่ลักษณะ คล้ายๆที่ว่าเราขุดไปแล้วเหมือนลักษณะคล้าย เราฉาบปูนไว้เนาะไม่มีที่รอยรั่วรอยซึมอะไรนะครับนั่นแหละคือ สามารถที่จะเก็บน้ำได้ดีนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่เราต้องขุดให้มันลึกนะครับเพื่อประโยชน์การใช้งานของลูกค้านั่นเองนะครับ เหตุผลที่เราขุดลึกนะครับ ก็ต้อง นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ในการ เอาข้อมูลมานำเสนอนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดติดตามให้ ทางทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางอีกหลายหลายคนหลายๆท่านเนาะ จะได้ เอาไปศึกษาหาข้อมูลในจุดตรงนี้นะครับ จะได้รู้นะครับว่าการที่ขุด แบบไหนถึงจะเก็บน้ำได้และอีกอย่างนะครับ พื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นดินทรายนะครับ เราจะไม่ทำตะพัก 2-3 ชั้นนะครับ อย่างเช่น ชั้นแรกนะครับเราจะขุดแบบ ดึง slope ยาวเลยนะครับ ดึง slope ยาวเพื่อที่จะให้มันเอียงนะครับ ไม่ให้ลดการพังสไลด์ของดินนั่นเองนะครับ คือจะเอียงประมาณ 45 องศานะครับ ดูการ slope ดึง slope ของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ จะดึง slope ให้เอียงเลยนะครับไปถ้าเรา เกิดทำตะพัก 2-3 ชั้นนะครับดินทรายซึ่งมันไม่มีอะไรเกาะเหมือนดินเหนียวนะครับ ทำให้ ยังไงมันก็ต้องพังลงนะครับเราก็เลยดึงให้มันเอียงไปเลยนะครับให้เอียงแบบ มากๆเลยนะครับ เหมือนที่ท่าน อาจารย์โจนจันไดนะครับได้กล่าวไว้นะครับการขุดดินทรายไม่ควรทำตะพักนะครับ ให้ขุดเป็น ลาดเอียงไปเลยนะครับ ให้ลาดเอียง ซึ่งจะลดการ เซาะพังนะครับเพราะว่าลาดเอียงนะครับนี่ ขุด แบบนี้เลยนะครับเช่นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ศึกษาตาม YouTube ต่างๆเช่นกันและก็ประกอบด้วย นะครับ ข้อมูลของตัวเองนะครับที่ผมได้ลงมือทำตัวเองนั้นผมก็จะเก็บข้อมูลมาทุก พื้นที่นะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นอาจไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือบางพื้นที่นะครับจะเป็นดินเหนียวนะครับซึ่ง ดินทรายนั้นค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ก็แบบนั้นจะขุดได้นะครับ อย่างเช่นเบิร์มตะพักนะครับหลายๆชั้นสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะขุดได้นะครับ ไม่พังนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็น ดินทรายนะครับ แบบนี้นะครับ เราควรขุด แบบไหนนะครับ นี่แหละคือ ที่ผมได้กล่าวไว้ว่า ออกแบบนะครับตามสภาพพื้นที่ขุดตามสภาพพื้นดินสภาพดินนะครับ แต่ละพื้นที่นั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนแบบก็เช่นกันนะครับแบบแต่ละ พื้นที่นะครับ บางพื้นที่มันอาจจะ เอียงด้านเดียวนะครับบางพื้นที่อาจจะแอ่งกระทะบางพื้นที่อาจจะลังเตานะครับ ก็เราต้องแบ่งดิน ให้ได้ว่าเราจะควรจะขุดเอาดินไปวางตรงไหนไปใส่ตรงไหนเพื่อที่จะกระจายดินให้มัน ดูแล้วมันเสมอกันนะครับ ไม่ใช่ว่าที่โคกที่สูงก็ยิ่งสูง ที่ต่ำก็ยิ่งต่ำ <laughs> นั้นไม่ใช่นะครับ เราต้องดูที่สภาพดินนะครับ สภาพดินของลูกค้านะครับ ว่าดินนั้นมันเอียงไปทางไหน มัน slope ไปทางไหน หรือว่ามันสูงตรงไหนต่ำตรงไหนนะครับ เราก็จะคำนวณจะขุดจากที่สูงไปที่ต่ำนะครับ ถ้าเราขุดที่ต่ำขึ้นที่สูงก็ที่สูงก็ยิ่งจะสูงที่ต่ำก็ยิ่งจะไม่มีดินนี่ <laughs> นะครับ คือนั่นแหละคือประสบการณ์ที่เราได้ทำลงมือทำเอง เราจะเรียนรู้นะครับ และจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็ส่วนมากนะครับ จะอยู่หน้างานนะครับ ก็จะออกแบบ และก็ควบคุมงานเองนะครับ ซึ่งทำให้งานของเรานั้นคุณภาพนะครับว่าจะทำแบบไหนให้ลูกค้านั้นได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ